ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Grow Obby นั่นก็คือการที่ทำตัวใหญ่แบบนี้ได้ ดูสิค่ะทุกคน เป็นยักษ์แล้วอะ เห็นไหม มันน่าเล่นมากเลย พี่ก็เลยจะมาลองแบบว่าขยายตัวแล้วก็หดตัวเล่นกันค่ะ พร้อมแล้วไปเลยดีกว่า ด่านแรกเป็นเลเซอร์นะคะ เราก็น่าจะต้องใช้ร่างกายปกติใช่ไหมคะ ชึบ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  ชึบ โอเคค่ะ ตอนนี้เราปกติหรือยัง เราปกติหรือยังเนี่ย ไหนขอกระโดดหน่อยสิ ชึบ อุ้ยเกือบเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ อึ๊บ เย้ เรามาถึง safe แล้ว ตอนนี้เราต้องหดตัวให้เล็กลงนะคะ ทุกคน เมื่อนั้นเราลอดช่องไม่ได้ เห็นไหมคะ ชึบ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  ว้าว วิ่งเร็วมากเลยอะ โอ้ย ลื่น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  โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นกำแพงที่สูงใหญ่นะคะ เราต้องขยายตัวให้ใหญ่ไปเลย ว้าว แล้วเราต้องทำไงอะ เดินข้ามเหรอ อุ๊ย ทุกคน เดินทะลุได้เลยเหรอ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป อะไรเนี่ย ขยายตัวให้เล็กลงเหมือนเดิม คือต้อง เล่นกะเกมเนี้ยคือขยายตัวแล้วก็หดตัวเหรอ ประมาณนั้นค่ะทุกคน ทุกคนพี่เห็นสะพาน เอ้ยไม่ใช่สะพานดีบันไดอะเหมือนมันจะเล็กๆใหญ่ๆนะคะ เราต้องทำการ วิ่งเร็วๆค่ะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเรารอให้เพื่อนไปก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวบันไดจะหายค่ะ แล้วเพื่อนจะเหยียบเราทำไมเนี่ย <laughs> เพื่อนไปได้แล้วค่ะถ้าไม่ไปเราจะไปแล้วนะ ไปกันค่ะทุกคน ชึบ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 เราต้องไปเร็วๆเลยนะคะ ห้ามหยุดเลยค่ะ เย้ ตอนนี้เราก็ถึงที่นี่แล้ว เอ๊ะ อุ๊ย ระยะทางเหมือนไม่ไกลนะคะ คืออะไรคะ ห้ามเหยียบไอ้แดงๆนี้ใช่ไหม อึ๊บ โอ๊ย ตายอ่ะ เราต้องทำไงล่ะ ขยายตัวอีกนิดหนึ่งไหม โอเคค่ะ เราก็เพิ่มตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้ว ชึบ กระโดดไป อึ๊บ ได้แล้วค่ะ เฮ้ย ตามมาเพื่อน โอ้ ตายกันเป็นแถวๆค่ะทุกคน เฮ้ย โอเคค่ะ ตอนนี้เราเหลือตัวปกติใช่ไหมเนี่ย อึ๊บ ใช่ ค่อยๆกระโดด ค่อยๆกระโดดอะไรเนี่ย กระโดดไปเร็วมากเลยอะเนี่ย โอเคค่ะ เราผ่านมาแล้วทุกคน เห็นไหมคะทุกคน เราไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้ก็คือเหมือนใช้ร่างกายปกตินะคะ ไม่ได้ใช้ตัวใหญ่ประมาณนั้นค่ะ โอ๊ย เราสะกิดนิดเดียวเองอะเราก็ตายอะ เอ๊ะไปต่อดีกว่าทุกคน งั้นเราก็ต้องตัวเล็กกว่านี้อีกนิดนึงนะคะโอ๊บอึ๊บอึ๊บ ชึบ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 พออ้าว เราโดนตอนไหนอะทุกคนแปลว่าทางนี้ไปไม่ได้หรอหรือว่าพี่อาจจะโดนจริงๆงั้นไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอโอ้ยเพื่อนตัวเล็กจิตเดียวเองอะ เดี๋ยวขอเล็กตามเพื่อนดีกว่าเอ้ยเราเล็กแค่นี้ก็พอแล้ว ชึบเห็นไหมเพื่อนตรงนั้นเพื่อนก็ตายนะคะทุกคนงั้นเราต้องอ๋อเพื่อนอาจจะชนก็ได้ค่ะเราก็อาจจะชนค่ะแต่เรามองไม่เห็น เอ๊ะตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเราเหมือนต้องขยายตัวอีกแล้วหรอพร้อมแล้วขยายตัวดีกว่า ชึบ ชึบโอเคค่ะ อ้าวห้ามเหยียบสีแดง อ้ายพี่เหยียบสีแดงเฉยเลยทุกคน ห้ามเหยียบสีแดงนะจ๊ะเราต้องเหมือนตารางหมากฮอตนะเนอะ โอ๊ยโอ๊ยแบตจะหมดโอเคค่ะเราไปต่อดีกว่าชึบ อึบ ชึบ ชึบโอ๊ยไม่นะ ไม่นะข้างหน้าเหมือนเป็นเขาวงกตเลยทุกคนอยากเล่นเขาวงกตแล้วอะ เบื่อไอ้ตารางนี้มากเลยอะ ออบบี้เนี่ยต้องมีตารางแบบเนี้ย ชึบชึบ อึบไปต่ออุ๊ย อึบโอเคค่ะกระโดดไปค่ะทุกคนอีกนิดเดียวนะคะ ห้ามตายนะ เย้ตอนนี้เราผ่านมาแล้วเราขอซูมอ่านนิดหนึ่งนะคะ คุณสามารถไปเหนือห้องแลบเมื่อคุณมีขนาดใหญ่งั้นเราต้องขนาดทำตัวให้ใหญ่ขึ้นประมาณนั้นใช่ไหมคะทุกคน ชุบเอ้ย มือเหมือนไปโดนปุ่มเดินนะมากกว่าปุ่มขยายอะค่ะทุกคน กระโดดไปฮ่า ทุกคนตอนนี้เหมือนพี่เป็นยักษ์เลยอะดูสิเห็นไหม ยักษ์ชัดๆเลยตัวเบลเลอร์โอ๊ยตกหลุม <laughs> เราจะไปอย่างนี้นะคะชุบชุบโอ้ยดูเดินสิเดินแบบเป็นยักษ์จริงๆอะไม่ได้เป็นยักษ์เล่นๆเลยนะคึบโอเคค่ะตอนนี้เหมือนเราต้องขยายตัวให้เป็นเล็กเท่าเดิม ด่านเรานี่หมดยังเนี่ย คือไม่สิ้นสุดหรอคือแบบอีกยาวไกลเลยหรอไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะจ๊ะเพื่อนพักทำไมล่ะไปกันต่อดีกว่า ชึบไปกันค่ะทุกคนดูดิ ตัวเล็กน่ารักปุกปิกมากเลยอ้าย ฉันตายได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเอาใหม่ดีกว่า เรากลับมาร่างปกติแล้วนะคะ ชึบ อึ๊บค่อยๆเดินไปนะคะเดี๋ยวเราจะเดินชนตายค่ะทุกคนมันแหลกพอสมควรเลยอะ พี่ก็ไม่มั่นใจนะเป็นที่เน็ตพี่หรือเป็นที่โทรศัพท์หรือเป็นที่เกมอะมันได้หลายสาเหตุนะคะ เอ๊ะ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 ไปกันต่ออ้าย ทำไมตายอะ กำลังหันไปนะ งงนะคะ ชึบชึบชึบ เราต้องค่อยๆเดินไปนะค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป ชึบชึบชึบ ปึ๊บ อึบอึบอึบ อีกนิดเดียวนะเพื่อน อีกนิดเดียวอุ้ยฉันนะอีกนิดเดียวจะตายแล้วเย้ในที่สุดเราก็ผ่านมาแล้วนะคะอุ้ยตอนนี้เพื่อนเป็นยักษ์ โหขี้โกงมากอ้ายฉันหลุดแมปได้ไงเนี่ย ทุกคนเราไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวพี่ขยายตัวอีกนิดนึงดีกว่าใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะพี่แนะนำนะคะให้ดูใต้คลิปพี่นะคะพี่แนบลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะหรือเราจะพิมพ์ชื่อเกมตามคลิปพี่เลยค่ะเราก็จะเจอชื่อเกมแล้วประมาณนั้นค่ะว้าวตรงนี้เป็นบอลยักษ์นะคะบอลยักษ์หรือไม่ยักษ์เนี่ยเราลองใช้ตัวอันนี้กระโดดสิทุกคนชึบอึ๊บ เวลาเราใช้ตัวใหญ่มันก็จะแบบแหลกๆหน่อยเหรอ ใช่ไหมทุกคนเอ๊ะถ้าพี่ขยายให้ใหญ่กว่านี้แล้วเดินอ่ะใช้เดินเอาเห็นไหมทุกคนเพราะเราจะไม่ตกร่องนะชึบชึบหลบไปยักษ์มาแล้วว้าเราเป็นยักษ์นะคะทุกคน เดี๋ยวลองขยายใหญ่สุดดิโอ้โหเห็นไหม ไม่ธรรมดานะทุกคน <laughs> ไปกันต่อดีกว่าชึบ อึบพี่ก็ไม่รู้นะทางจะไปยันไหนนะก็คือถ้ามัน นานมากจริงๆเราก็คงต้องจบคลิปอะค่ะเพราะว่าน่าจะใช้เวลาในการจบเยอะพอสมควรเลย สำหรับใครที่ยังดูแบบว่าอยากเล่น ใต้คลิปพี่เลยนะมีลิงก์นะกดเล่นเลยจ้า เอ๊ะเพื่อน บันไดมันจะหายไปนะเพื่อน ชึบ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 โอ้ยเพื่อนระวังนะโอเคค่ะเราพร้อมแล้วเราเดินกันดีกว่าชึบชึบชึบตัวใหญ่พี่บอกเลยมันขี้โกงพอสมควรนะคะทุกคน เห็นไหม ชึบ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  โอ้ยบันไดสูงมากเลย สูงจริงๆนะคะ ชึบชึบโหถ้าเราแบบใช้ตัวเล็กนี่สงสัยเดินเมื่อยค่ะ นี่ดีนะเราใช้ตัวใหญ่ ไปกันต่อดีกว่าดูซิข้างบนจะเป็นอะไรเอ่ยเอ๊ะเหมือนเราจะชนะไหมทุกคน เฮ้ยเกมนี้มีจุดจบด้วย อย่าไม่รอช้าแล้วไปกันดีกว่าคือห้ามโดนสีแดงไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ชึบชึบ อ่ะ อุ๊ยเรากำลังจะโดนฉลามงาบนะทุกคน อ้าวข้างในมีเลเซอร์นี่ทุกคน <laughs> พี่ก็นึกว่าเดินเฉยๆอ่ะ ไปกันค่ะตอนนี้เราร่างกายเรากลับมาปกติแล้ว เราต้องกระโดดไงกระโดดอย่างนี้เนาะ โอ้โหทุกคน หัวพี่ติดอ่ะ ทุกคน อ้ายมือไปโดนอ่ะ โอ้ย มือไปโดนไอ้ปุ่มขยายร่างอะค่ะทุกคน พี่ก็นึกว่าหัวพี่ติดเวลาพี่กระโดด ชึบ ชึบ อึ๊บ อุ๊ยไอชมพูข้างบนโดนได้ไหมเนี่ย ห้ามโดนสีม่วงใช่ไหม โอ้ทุกคนยากนะ ยากอยู่นะ ชึบ <laughs> พี่ขอตัดผ่านด่านนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าน่าจะใช้เวลานานพอสมควรค่ะ ทุกคน อีกนิดเดียว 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 เย้โอ้โห ประมาณ4ชีวิตค่ะ ในการโดนฉลามงาบค่ะ ไปกันต่อเลยดีกว่าทุกคน ชึบ เพราะว่าอย่างนี้ได้อยู่นะ เพราะว่าชินอะไรไอ้โอ้ยไปโดนไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> อยู่ดีๆก็ไปโดนร่างใหญ่อ่ะ มือมันลั่นอ่ะ ทำไมมือพี่ลั่นบ่อยแท้ล่ะทุกคน <laughs> เราจะผ่านอยู่แล้วนะ ไปกันต่อดีกว่า ชึบ ชึบ โอเคค่ะ โอ้ย ตรงนี้ยากพอสมควรค่ะ เราต้องเน้นกระโดดอย่างเดียวเลยอะ ไปแบบรวดเร็วนะทุกคนพร้อม ไป โอ้โห โอ้โห เด็ดอำนวยมากอะกระโดดแล้วแหลกเลย <laughs> กระโดดแล้วแหลกเลยอะ เฮ้ย โอ้โห เราต้องมากระโดดตรงนี้ไหมเหรอเนี่ย อายไม่ดีเลย ชึบ ไปกันต่อดีกว่า ชึบ อ่ะ อึบ อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียว อีกนิดปะเนี่ย อีกนิดไหม อีกนิดไหม เย้ ทุกคนในที่สุดพี่ก็ผ่านแล้วนะคะตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรเล่นเกมใหม่ของฉันเติบโตอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะสำหรับเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยไอเกมที่แบบว่าเป็นด่านเยอะๆแบบเนี้ยส่วนมากพี่จะเล่นไม่จบนะเพราะเขาสร้างเยอะจริงๆแต่ที่นี่สร้างพอแบบสมควรนะไม่ได้เยอะมาก แล้วเราก็แบบว่ามีลูกเล่นตรงที่แบบโอ้โหไม่ใช่ลูกเล่นสิเหมือนขี้โกงอะ <laughs> สามารถเป็นยักษ์ได้ทุกคนเห็นไหม มันดีมากเลยนะก็คือเราสามารถผ่านได้ง่ายขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย